เมื่อ Four Genius นะครับ บอกว่าโอ๊ยทุกคนเป็นตัวเองแล้วจะแบบทุกคนจะซีเรียสจริงจังจนกระทั่งได้ผลลัพธ์ทุกคนเลยไหมก็บอกว่าไม่นะแต่ละคนก็มีจังหวะที่จะเหลวไหลกันบ้างนะครับใช่เลยครับเวลาที่เราเหลวไหลหรือเราไหลไปในเรื่องต่างๆที่มันใช้เวลาเกินเบอร์ไปไม่อยู่ในการที่เราควบคุมก็แต่ละคนจะมีโอกาสเหลวไหลไปแบบนี้ครับไดนาโมจะไหลไปกับความคิดจินตนาการนั่งเพ้อเจ้อคนเดียวนั่นแหละ ไอเดียมันจะมาเรื่อยๆมาแล้วมาอีกมาแล้วมาอีกมโนมาเรื่อยเลยสิ่งที่จะแก้การเหลวไหลอันนี้ครับคือเมื่อไหร่มีไอเดียก็โน้ตมันออกมาครับจะทำไม่ทำอีกเรื่องแต่โน้ตมันออกมาก่อนเอามันออกจากหัวออกมา ส่วน Blaze ครับเวลาไหลเนี่ย Blaze จะไหลคนละแบบจะไม่ได้ไหลไปที่ไอเดียจะไหลไปที่การพูดคุยและสนุกสนานโอ้ยิ่งเมายิ่งมันยิ่งเมายิ่งเพลินใครเป็น Blaze จะเข้าใจเรื่องนี้มากๆสิ่งที่จะช่วยให้ Blaze ทำครับไม่ใช่การโน้ตลงมาเหมือนไทไดนาโมแต่เป็นการตีกรอบไว้ก่อนว่าวันนี้ฉันมีเวลาแค่ไหนและย้ำตรงนี้เลยว่าใส่ตารางเวลาตัวเองอย่างเข้มข้นครับมีเตือนก่อนว่าอีก10นาทีต้องจบนะอีก5นาทีต้องจบนะและตอนนี้ต้องจบแล้วถ้ามีคนช่วยเตือนได้จะดีมากเพื่อให้กลับเข้ามาสู่เรื่องเพราะไม่งั้นตัวเราก็จะไหลออกนอกเรื่องไปและทำให้เรา late ไปด้วยนะครับส่วน Tempo ครับ Tempo ไหลแบบไหน Tempo ไหลลงรายละเอียดครับถ้ามีข้อมูลเพิ่มมีความสัมพันธ์บางอย่างเพิ่มมีอะไรให้สังเกตเพิ่มเขาจะยังสังเกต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 จนมันเลยเวลาไปคนนี้ก็ต้องใช้เหมือนกันครับนาฬิกาปลุกครับช่วยเหลือนะครับให้เวลาล่วงหน้ากับตัวเองคล้ายๆกันกับ Blaze เลยทีเดียวส่วน Steel เวลาไหลครับ Steel จะไหลไปไหน Steel จะไหลไปกับความจริงจังการวิเคราะห์แล้วก็ลงลึกไปจนกว่าจะได้คำตอบไหลไปกับการหาคำตอบครับถ้ายังไม่ได้คำตอบนั้นก็อยากหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆหาไปเรื่อยๆต้องขีดเส้นให้ตัวเองเหมือนกันครับว่าหาข้อมูลหรือหาคำตอบเพียงแค่กี่เปอร์เซ็นต์แล้วจะพอไม่จำเป็นต้องได้คำตอบ 100% ครบถ้วนทำใจและทำความเข้าใจนะครับมี checklist ให้ตัวเองว่าวันนี้ต้องทำอะไรบ้างเรื่องไหนไหลได้เรื่องไหนไหลไม่ได้และจะควบคุมการไหลของตัวเองกลับมาได้แล้วคุณจะรู้ว่าจริงๆแล้วความอัจฉริยะของคุณนั้นไม่เหลวไหลเลยครับถ้าหากยังไม่รู้ว่าตัวเองเป็น Genius ไหนนะครับเข้ามาทำ test กันได้ฟรีๆเลยกับ Genius Test ตรงนี้แล้วไว้พบกันโอกาสหน้าสวัสดีครับ